ค่ะ การหารที่มีตัวตั้งและตัวหารเป็นจำนวนนับนะคะ จากตัวนี้นะคะ ตัวอย่างตัวนี้ก็คือเป็นการหารที่ไม่ลงตัวนั่นเองนะคะ เราจะมีวิธีหารเพื่อให้ได้ทศนิยมได้ยังไงนะคะ มาดูตัวอย่างแรกเลยนะคะ 3 หารด้วย 8 นะคะ เราก็ตั้งหารตามปกติเลยนะคะ เอา 3 หารด้วย 8 นะคะ จากนั้น 3 ตัวนี้เราก็แค่ใส่จุดแล้วก็เติม 0 เข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เติมจุดที่คำตอบไว้รอเลยนะคะ จากนั้นก็หารตามปกติเลยนะคะ 8 คูณอะไรได้ 3 นะคะ 8 คูณ 0 ได้ 0 ลบเหลือ 3 นะคะ แล้วก็กระจาย 0 ลงมาปกติเลยนะคะ จากนั้น 8 คูณอะไรได้ 30 นะคะ 8 3 24 นะคะ ลบเหลือ 6 นะคะ จากนั้นเราก็เติม 0 แล้วก็กระจาย 0 ลงมาอีกนะคะ 8 คูณอะไรได้ 60 นะคะ 8 คูณ 7 ได้ 56 นะคะ เราก็ลบกันเหลือ 4 จากนั้นก็ยังไม่ลงตัวอีกนะคะ เราก็เติม 0 แล้วก็กระจาย 0 ลงมานะคะ 8 คูณ 5 ได้ 40 นะคะ ลบกันได้ 0 ตอนนี้ก็หารลงตัวแล้วนะคะ คำตอบก็จะได้ 0.375 นั่นเองนะคะ แล้วก็ดังนั้น 3 หาร 8 มีค่าเท่ากับ 0.375 นะคะ เราก็ตอบได้เลย เรียบร้อยแล้วนะคะ